ออกมาเลย
แซบเลยอุโมงค์เอ
มาเลยมาเลยออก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 มาเลย
เร็วเร็วเร็ว
มงแซบมงแซบมงแซบเร็ว
มงแซบเลยมงแซบมงมงแซบมง
ปั๊มไหนวะปั๊มปั๊มไหนวะ
ปั๊ม
ปั๊มเมืองบนต้น
ปั๊มเมืองบนปั๊มปั๊มข้างในเมืองบนอีกทีอ่ะตรงข้างข้างข้างไอ้เนี่ยร้านตะกร้าเขียวอ่ะ
ATK จะปิดจริงเหรอครับไม่ได้ปิดครับ แต่ว่าผมแค่จะไปเล่นเซิร์ฟใหม่เฉย
ไปไปไป W ยาวเลย
เฮ้ยพี่ไปรีบเบรกก่อนเบรกก่อน
เขามาจนจะถึงแล้วบิวยาวเฮียถึงโลโก้แล้วเนี่ยรีบมากันนี้
กูขับมาปั๊มเมืองบนหลังธนาคารใหญ่
เฮ้ยเนี่ยตรงธนาคารใหญ่เมืองบนอ่ะมาเลยเนี่ยมันอยู่ริมชายหาดเนี่ย
อะไร
ดาวแคมดาวแคมดาวกำลังโก
ๆเออคนดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผมไป stream YouTube นะช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งเวลาเดิมแหละ ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมไป stream YouTube นะครับ
ลงอีกแล้วแม่งเป็นอัลฟาแมนไงวะ
ถ้ามันดักเอาให้หมดดักเอาเลยดักเอาเลย
ฝากฝากมาช่วยดูด้วยนะครับมันมีงานสปอนไงฝากมาช่วยดูด้วยนะสองทุ่มครึ่งนะครับพรุ่งนี้
อะไรอ่ะน้อยอ่ะ
สั่งเนื้อปกหน่อย
เกมอะไร จี ที เอ นี่แหละครับแต่ว่าอาจจะแบบว่า ทำงานลูกค้าแค่สิบห้านาทีเองสิบห้านาทีเองเราก็รัน จี ที เอ ยาวเลย เออช่วยเข้ามาดูกันหน่อยนะ ใน YouTube ใน YouTube พรุ่งนี้เด้อพรุ่งนี้พรุ่งนี้
แถวนี้แหละเมืองบนเนี่ย
เฮียไปดูตรงแหลมมาอย่างเดียว
แหลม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 
ใช่สีดำๆอ่ะ
แหลม
ตรงแหลมเพชรกูดอ่ะ
ไม่น่าไป
เฮ้ย
ประเทศอะไรอ่ะบอสเออ
พูดอะไรอ่ะ
แหลมที่
ฮัลโหลครับทุกคน รวมหน่อยไม่ใช่ประมูลมารวมอุโมงค์เอตรงเก็บเก็บ
ประเทศใหม่ครับประเทศใหม่
ปั๊มปั๊มจรวดปั๊มจรวดมารวมปั๊มจรวดประมูลแยกหาแถวเมืองบนหน่อยมารวมปั๊มจรวดเดี๋ยวมันมั่ว
มามามาตรงหน้าอุโมงค์เอแซเลยได้ไหมอ่ะพี่ว่ามันน่าจะอยู่
เออหน้าอุโมงค์เอแซหน้าตรงไหน
อ่ะนี่ไงหน้าอุโมงค์เอแซที่เราอยู่เนี่ย เรารวมไหนกันแน่วะ
กูจีกูเดี๋ยวกูกดจีจีกูจีกู
ส่วนใครอยากจะเล่น ATK ก็ก็เล่นต่อได้ครับไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วแต่แนะนำให้ให้มาด้วยกันดีกว่าแนะนำนะแนะนำให้มาอยู่ด้วยกันดีกว่านะครับเร็วๆนี้เนาะน่าจะแผน แผนเซิร์ฟเสร็จน่าจะเดือนหน้านะครับตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
จากปั๊มมาปั๊มทางเขาที่เราเจอมา
ไม่มามาไอ้ ไอ้เยส
เป็นเป็นอยู่นี่ปั๊มจรวดเห็นไหมมัน
กูไม่เห็นมีอะไรเลยเข้ากระดาษบนอ่ะ
โอหมูเก่าอ่ะปั๊มจรวดอ่ะ
เอ้ยมันมีจรวดนี่ไง
ปั๊มจรวด
ปิ้งเบอร์อะไร
ศูนย์สามหนึ่งสาม
ตรงไหนวะ
ไม่มาอีกอะ
ตรงไหนอ่ะ
จรวดตรงกล่องสีส้มๆอ่ะ
ขึ้นไหมปิ้ง
ในแมปอ่ะ
ผมไม่ได้ไปนะผมอยู่
ศูนย์สามหนึ่งสามนะ
ศูนย์เนี่ย
อ๋อแถวกระหล่ำใช่ไหม
ดักพาวนะดักพาว
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามใช่ปะ
กรุ๊ปใหญ่มีอยู่ไหนกูไม่ไม่เห็นเบิ้งเลยนะไม่เห็นเจอ
อยู่อ่ะฮอมานะเพื่อน
มันหนีแล้วมั้ง
จุดอุ้มอยู่ในเมืองอ่ะ
ปิ้ง
ใครใครเขาไต่ไต่ขึ้นเขาผีวะกูเห็นแบบแบบให้ขาว
ไหมแอตตันไปดิแอตตันประมูลพี่ไปไล่เลยครับไปหาอย่าหามันหน่อยครับพี่
ต้องสอบใหม่ไหมถ้าคนที่มี whitelist ที่ ATK หรือว่า ที เอส ดี อยู่แล้วอ่ะไม่ต้องสอบครับเข้าได้เลย
เซตอะไรอ่ะ
เซตอยู่หรอ
ไม่ไม่ไม่มันพูดกันไงบอกมันพูดอะไร
เข้าได้เลยเข้าได้เลย
ตีนกูนี่เซตตีนกูนี่รอมัน
ตอนเท่าไหร่ห้าห้าร้อยครับห้าร้อยกว่า
ว่าเราปล่อยแม่งเหี้ยแล้วก็ให้มันมาเล่นอ่ะ
กูเจอห้าสิบเฮ้ยกูเจอห้าสิบอยู่ค่ายทหารค่ายทหาร
ล็อกดีอาร์ล็อกอาร์ล็อก
ทหาร
ล็อกออนล็อกออนล็อกออน
ไม่เจอไอสัตว์กูคว่ำแล้ว
กลุ่มใหญ่มาหน่อยกลุ่มใหญ่มา
ค่ายทหารค่ายทหาร
กลุ่มใหญ่นะบ้านติ๊ก
ความใหม่หรือเปล่า
ออกไปทาง
ที่ประชุมกันล่าสุด ตอนแรกอ่ะจะจะไม่เปิดเทรดของครับแต่ว่าประชุมกันใหม่แล้วน่าจะเทรดของไปได้นะ
กูเองกูเอง
หายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยตำรวจ
น่าเทรดของไปได้
ได้ได้ได้กลุ่มใหญ่หักคาทำไอ้ไอ้ไฮหลุดแล้วเอ้ยกลับไปกลุ่มใหญ่กลับมากลับกลับมาชนตำรวจให้เพื่อนหน่อยกลับมา
หัวดิหันหัวดิหันหัวดิเฮ้ยหันหัว
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยพวกมันเฮ้ยพวกมันพวกมัน
อยู่ไหนอีกวะ
พังเฮ้ยตามไปดิโอมารถกูจะพัง
อยู่ปั๊มบนเหมือนกัน
ผมมาอยู่ไหนวะ
อยู่ค่ายทหาร
เฮ้ยบอสบอสบอสหันหัวมาเลยบอสบอสไปเอาค่ายทหารบอส
ไอ้เนี่ยเก็บเก็บ
ไปหน่อยประมูลไปหน่อยประมูลไปหน่อยประมูลไปหน่อยำโอมา
มันลงน้ ลงน้ำลงน้ำ
ไอ้เราแจ้งมา
น่าจะหลุดแล้ว
โกลประมูลอันนี้ผมยังไม่ชัวร์ครับแต่หลักๆคือเทรดของได้ยังไม่ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับ
หนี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 
จริงๆมีรายละเอียดในหัวผมแล้วผมกำไว้เฉย
ตกน้ำไม่รู้ตกน้
อาจจะมีแก้ไขไงอาจจะมีแก้ไข ผมเลยยังไม่ฟันธงแล้วกันเนาะ
นายอินเหมือนจะไปนะ
เป็นอะไรมึงขับดีๆดีมา
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะทุกคนน่าจะได้รู้รายละเอียดละ
เดี๋ยวกูช่วย
ถ้าใครรู้สึกคิดว่าไม่คุ้มหรือว่าอะไรก็ก็เล่นดีๆต่อได้ครับมันไม่มีปัญหาอะไร
อยู่ตรงกลุ่มใหญ่ตรงลบก็ลบรถกบ
แต่ผมน่าน่าน่าจะไปอ่ะ
จุดเหตุเลยในอินอ่ะ
อันนี้คือเราอยู่ไหนกันวะ
ต้องไปที่ใหม่ที่ใหม่ที่มันคอมมูใหญ่กว่านี้
ที่คนดักพาวยังขับรถอะไรอ่ะพี่หลานคนดักพาวยัง
คาดการคนเล่นน่าจะยืนพื้นประมาณ
ไม่พี่ไม่ได้ชน
น่าจะสักสี่ห้าร้อยครับได้อยู่สี่ห้าร้อยนะอันนี้หมายถึงแบบชัวร์เลยอ่ะแบบ ชัวร์เลยอ่ะ
อยู่อยู่คนใหญ่อยู่
แต่ถ้ามีคนอื่นมาอีกก็น่าจะน่าจะล้นน่าจะล้น
เฮ้ยมึงเอามีเรื่องมาเนี่ย
ชนตำรวจดิชนตำรวจดิ
ไปของมานะแต่ของมานะ
อีกกี่นาทีเออเนี่ย
คาดการณ์กันไว้นะครับ
เทหน่อยประมูลเท
เพราะเรามี contact แก๊งค่อนข้างเยอะค่อนข้างแน่นเลยหลายแก๊งเลย ที่จะมาเล่น
ลงมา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 ลงถนน ลงถนนลงถนนเพื่อนลงถนน
ตำรวจหน่อยชนตำรวจหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยมีปืนยิงหน่อยใครมีปืนยิงหน่อยยิงตำรวจ
ประมูลลงมาเห็นประมูลลงมาเห็นประมูล
เพื่อนร่วงเพื่อนร่วง ประมูลนี่ยิงยิงตำรวจดิ
ตำรวจตำรวจ
มึงหลบไอ้เทลเทลตำรวจมันเลยตำรวจอ่ะ
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
ยางยิงยางตำรวจด้วย
ยิงอยู่กูยิงกดให้กูยิงกดได้
หมดยางส่ง
ยิงกดตำรวจ
ให้ไปไกลได้ปะ ไปไกลได้ปะ
ขึ้นรถขึ้นรถที่เหลือขึ้นรถดิ เพื่อนจะโดนจับเพื่อน
มึงช่วยเพื่อนดิมึงช่วยเพื่อนดิ
ตีเลยตีเลยตีเลย
มึงช่วยเพื่อนดิมึงช่วยเพื่อนดิ
ไอ้ไปไหมครับยังไม่ได้คุยเลยครับ
ตามหลังอยู่
เราเยอะเราเยอะ
สวยน้อง
สวยเทลสวยเทล
แล้วอยากให้ให้ไปกันหมดนะไปอยู่ด้วยกันอ่ะ คอมมูมันจะใหญ่มากๆแล้วมันจะสนุกกว่ากว่าเดิมแบบค่อนข้างมากอ่ะจะมีหลายๆแก๊งที่มาเล่นเล่นเมืองใหม่อ่ะค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ
ไอ้ขิง
เข้ามาเข้ามาตลอมาเพิ่มนะรีบขึ้นรถรีบขึ้นรถ
ขิงกูขิงกู
ดูอยู่บ้อง
หน่อยออกเลยล้นหน่อย
ขึ้นรถขึ้นรถ
คือง่ายๆเราก็ต้องยอม ยอมทิ้งบ้านเก่าครับ ไปบ้านใหม่ที่หลังใหญ่กว่าเดิมแค่นั้นเอง ความมันก็น่าจะ น่าจะเดือดครับน่าจะเดือด
เฮ้ยกูกูเจอรถมันกูเจอรถมันมันขับผ่านหน้ากู
ที่ไหน
อยู่ตักน้ำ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 
ตักน้ำตักน้ำตักน้ำ
มันคือที่ไหน
พี่ดูในแผน
บ้านดับเบิลเก่าบ้านดับเบิลเก่า
แถว เอ็ม ซี อ่ะบ้าน เอ็ม ซี อ่ะพี่เห็นปะ
เอส ซี จะได้ rematch แต่ไม่เห็นไหม
ไปบอกห้าบอกห้าบอกห้า
เอส ซี น่าจะไปนะน่าจะไปกับเรา
ไปกับเราดิไปกับเราดิตีเหล็กตีเหล็กตีเหล็กเราไปนะ
แค่เอ่ยปากชวนก็น่าจะไปกับเราละ
มามาแยกแยกช่วย
ไปไหนไปกันอยู่ละ
ประมูลประมูลมาประมูลมา
แก๊งพันมิตร
ช่วยมาช่วยไปใครทหารมา
มันลงมันลงมันลงฝั่งฝั่งตัด เนื้อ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 
ไล่ไล่มันลุดก็มันลุดให้มันลงมาซ้ำทำเหมือนลุดให้มันยิงตกรถให้มันลงมาซ้ำ
มันน่าจะหนี
ได้ได้มัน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 ขับหนี
แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนดูล่าสุด
ไปกำลังกำลังไปกำลังไปเส้นดีจีเส้นดีจีข้างในพื้นดินถนนดินถนนดินถนนดิน
มีตำรวจเหรอพี่
ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ขายฝันครับ
จีนี่มีไหม
แค่ขายฝันนี่ครับไม่ต้องตกใจเนาะ
เส้นดีจีค่ายทหารค่ายทหารค่ายทหารเส้นดินอ่ะเส้นดินอ่ะ
มีตำรวจส่งของ
ตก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 
ขายฝันนี่ครับไม่ต้องตกใจนะเด็ก
กดจีหน่อยกดจีหน่อยละ
แล้วแล้ว
เลยเส้นดินเลยมึงมาจากสะพานเหล็กแล้วมึงเลี้ยวขวามาเส้นดินเลย
โอ้ตรงอยู่ตรงอยู่
เล่นดินเลย
ไอ้มันอ่ะช่วยด้วยดิ
เฮ้ยกินจุกให้ไม้เดียวเลยตาย
เมาตบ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 
คุยเอาอะไรอ่ะด่ากูแกโอ้ the fuck
เฮ้ยสวยออกมา
มามาออกมาทำตัวเหมือนหลุด
มันหนีมึงเหรอมันหนี
เชื่อกันใหญ่เฮ้เฮ้
เออมึงขับช้าๆขับช้าๆอย่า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 บั๊กตามไปตามไป
เอ อตลอด
เขาไปต่อ
พูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆเนาะ
ขึ้นเขารถ
ช่วยตัวเองออกมาช่วยตัวเอง
คือการที่จะรวมเมืองกันเนี่ย ผมเคยพยายามทำกันแล้วนะถึงสามครั้งด้วยกันเนาะ
เป็นอะไรอ่ะ
คือสามครั้งอ่ะไม่สำเร็จสักครั้งเลยเอออยากอยากให้มันเกิดขึ้นยูโปรเจกต์เนี้ย ก็ต้องรออ่ะ ก็อยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะเพื่อคอมมูที่มันใหญ่ขึ้นแล้วมันสนุกขึ้นอ่ะมีแก๊งดังๆมาอยู่แก๊งสตรีมเมอร์เยอะๆลืมๆอ่ะ ให้แบบ เอส ดี กับ เอ ที เค รวมกันให้ได้อะแต่มันยากเว้ยคนดูเกิดขึ้นยาก แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ผมว่า สนุกอะ สนุกอะแล้ว trade ของกันไปอะ แล้ว trade ของได้เนาะ trade รถ trade อะไรไปอย่างเงี้ยเออเกิดขึ้นจริงก็น่าสนุกแหละ ผมก็ได้ไม่ต้องเหงาด้วย ผมจะได้ไม่ต้องแบบ
ออกมาไม่หลุดออกมา
มีความรู้สึกที่แบบเฮ้ยกูแบกอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแบบ ชื่อเสียงเมืองแม่งกูค้ำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยอ่ะแต่ถ้ามีสตรีมเมอร์ในเมืองเยอะๆมันก็ช่วยกันไง แบบตัวใหญ่หลายๆคนเงี้ย มี ซี จี จี มีบางบอลอย่างเงี้ยมันก็ ก็เบาแรงนะถ้ามีตรงนี้
ออกมาขับไป ไปขับไป
ลงแรงไปโอมา
เออขับไปอย่าอย่าเพิ่งพูดเฮ้ยใครชนมันอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่ต้องเหนื่อย ยังไงก็ลั่นอ่ะ
เอามา
เดี๋ยวก็ลั่น
ไปน้องไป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 
ได้หลุดแล้วแหละ
ไอ้รถ
ตัวใหญ่ๆอยู่สามตัวไงก็ลั่น
ไอ้บิลลี่กูจะโดนเขา พี่บอลกูเสียวเข้าคุย
ไม่ไหนบ้านเอฟซีมึงเนี่ย
เฮ้ยมันมันเปิดหวาจะเอาเรามันจะเปิดหวา
อุตส่าห์ตัดช็อตลงเฮ้ยผมอยากให้มันเกิดขึ้นเฉยๆแค่แค่พูดพูดในสิ่งที่กูอยากให้เป็นอ่ะแต่มัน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 ไม่เป็นสักทีไง เออเคยคุยกันเคยจะทำด้วยกันสามครั้งแล้วมันก็ไอ้นี่ทุกทีอ่ะ มันก็มีปัญหาทุกทีอ่ะก็เลยแบบ มันน่าจะเกิดขึ้นไม่ เกิดขึ้นได้ยากครับน่าจะเกิดขึ้นได้ยาก
เจอเจอแล้วเจอแล้ว
แต่ถ้าเกิดขึ้นคือมันมันจะสุดยอดเลยอ่ะจะรันเลยอ่ะ เพราะตอนนี้มันแยกกันทำอ่ะมันไม่สุดสักเมืองเว้ยพูดตรงๆอ่ะ เอส ดี ก็ไม่สุด เอ ที เค ก็ไม่สุดสักทีอ่ะถ้ารวมกันคือมันสุดเลยอ่ะมันสุดแน่ๆอ่ะยังไงก็สุดอ่ะ สุดซอยอ่ะ
บ้านสกอตเลยบ้านสกอตเลย
ไปดูไหน
บ้านสกอตครับบ้านสกอตบ้านสกอต
อ๋อท่อเนี่ยมันอยู่ไหน
มีบ้านที่มันจอดความอยู่ปะเนี่ย
โดนตำรวจไล่เต็มเลยนะค่ายทหาร
เจอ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 โดน
ไอ้ไอ้ตรงตรงบ้านสกอตอยู่ไหน
ผมโดนจับแล้วนะผมโดนจับ
เฮ้ยเจอเจอตรงเจ๊เอาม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 า
บ้านสกอตอยู่ไหนบ้านสกอตอ่ะ
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
คิดดูดิเมืองเราอ่ะถ้ารวมกันใช่ไหมรวมกับ เอส ดี อ่ะ ก็จะมี
จับร่วมจับร่วมบ้านตะกอนบ้านตะกอนบ้านตะกอน ไป
เฮ้ยกูใกล้กูใกล้มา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 กูขอเล่นกูขอเล่นไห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 น
บ้านตะกอนบ้านตะกอนจัดพร้อมจัด
บ้านสกอตเลย
A few moments later.
ใครมาอุ้มอีกเคสไหม
ใครมาอุ้มหมดสี่
ฟังรายชื่อนะสมมติถ้ารวมกันได้จริงนะอ่าเมืองเราก่อนเลย แอล เค Scott Hard Effect X Gen ถ้าเกิดขึ้นนะแล้วถ้าห้าแก๊งนี้ตกลงนะอ่าก็จะมีห้าแก๊งนี้นะครับคร่าวๆเนาะ ห้าแก๊งละ ฝั่ง เอส ดี มีอะไรอ่ะ เอ็ม เค Diamond Head แก๊ง New X แก๊ง แก๊งอะไรวะ อีกแก๊งเนี่ยเวทอะเวทวิเชอร์ อะไรกันไหนเนี่ยแค่เนี้ยแค่นี้คือสิบแก๊งละหลักๆคือสิบแก๊งละ อันนี้คือยังไม่รวมแก๊งเล็กๆน้อยๆจิตปาถะที่จะตามมาอีก คือการันตียังไงอะยืนพื้นห้าร้อยอะ แบบแค่พักพวกตัวเองอะก็ครึ่งเมืองแล้วอะ ไหนจะแบบแก๊งนู้นแก๊งนี้อีกอะแก๊งเล็กแก๊งน้อยอะที่จะมาอีกอะ บึ้มอะ รันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมยังไงก็รัน ยังไงก็รันถ้ารวมกันได้ยังไงก็รัน สนุกด้วยหลายแก๊งให้เล่นมีหลายแก๊งให้เล่นด้วยมันอะ
เออไม่เออไม่เออศพมันตื้นศพมันตื้น
แล้วจะเปิดตอนไหนเฮ้ยหล่อนอะไรอ่ะมันอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ยหน้าหมีไอ้เหี้ยหน้าหมีขึ้นสามสอง
มันยังไม่เกิดขึ้นครับน้อง
นี่เราคุ้มไหนกันนะพี่
แต่หมายถึงถ้ามันถ้ามันทำได้อ่ะคือมันรันเลยเว้ย
อยู่เอาตัวหลุดอยู่
ยังไงมันก็รันอ่ะ
เฮ้ยอ่ะสามสองมันไปไหนละ มันขึ้นสามสองเห็นปะเห็นปะเทล
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ต้องมานั่งโทษเมืองปัญญาอ่อนไม่ต้องมานั่งโทษ ยู ไอ โทษระบบฟาร์มหีแต่อะไรเลยแค่นี้ก็รันเมืองโง่ไงไงก็รัน
ขับตามเดี๋ยวมัน
เมืองจะโง่ไงไงก็รันกล้าพูดเลยไอ้เหี้ย เมืองมันจะปัญญาอ่อนยังไงก็รันอ่ะ ตรงเลย ขอต่อให้สคริปต์แบบหัวคุยเหี้ยๆมาเลยอ่ะไงก็รันร้อยเปอร์เซ็นต์
ตลกจัดเลยละไอ้เคี้ยวตลกจริงแม่งยิงยางกูด้วยตอนเนี้ย
กูโดนยิง
ถ้ามาเขาไว้คุณ
จดหน่อยจดหน่อย
แรงไปเคี้ยว
เฮ้ยอาสามสองไปไหนแล้วพี่ลี่
ดับต้องทำไงวะเนี่ย
มันยังอยู่นี่อยู่
มาเป็นไรเนี่ย
โอมา
คันบิลลี่บิลลี่ด้านหลังด้านหลังมันด้านหลังมันเปลี่ยนคันเห็นป่ะอยู่ขวามันเดินมันเดินตามตำรวจอยู่อ่ะ
ผมโดนขัดขวาง
นายอินมายาวนายอินมายาว
ให้บางบอลคุมหลังบ้านนะโอ้เชด What the fuck
สามท่อเนี่ยพี่อยู่ตรงไหนของสามท่อล่ะ
มันมันมันทำงานเก่งนะไอบอลอะแต่มันผมมองว่ามันมันบางครั้งมันมันเบียวไปหน่อยอะ มันบ้าไปหน่อยบางทีอะ แต่เรื่องการทำงานมันโอเคนะผมว่าทุ่มเทดีอะ แต่อาจจะต้องมีบางอย่างที่มันต้องแก้ไขอะ มึงดู handling รถเมืองเมืองเมืองเอ็ดดีตอนนี้ดิเหี้ยโคตรเบียวไอ้ เหี้ย handling รถแม่งอย่างเหี้ย ใครไปขับก็บอกว่าแปลกอะ เวอร์ไปอะ เยอะถ้าถ้าถ้าแบบถ้าแม่งรวมกันได้นะน่าจะมันอะ
นั่งสองมาดิ
ขวางยาวขัดขวาง
ว่าได้เล่นกับหลายๆแก๊งเราไม่มีเบื่อ แก๊งนู้นแก๊งนี้ไปเรื่อยอ่ะตีไปเรื่อยอ่ะ มันอ่ะแล้วคอมมูอย่างใหญ่อ่ะ คอมมูมันจะใหญ่มากอ่ะ
มันเพื่อนร้านหรูร้านหรู
เออแล้วเด็กจะปิดเทอมแล้วด้วย
ร้านหรูร้านหรูแล้วเอ้ยไอ้บูแจ้ง
ซัมเมอร์ที่จะถึงเนี้ย
ลงไงลงปี
มันน่าทำมากนะเว้ย
ตึกหลงไหลเลยตึกหลงไหล
บนลงไหลนะบนลงไหลนะ
ไอ้ฟ้าตามมาฟ้าฟ้าฟ้าตามไม่ได้
น่าทำจัดเลย
ไม่ขึ้นมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อเราตีตลอด
ออกนอกเราออกนอกเราแลนเขียวบนแลนเขียว
ผมไม่จอดหน้าประตูนะ
มันหนีนอนแล้วมั้งกูว่า มันจะก๊อปวิชาเราทำไมวะไอ้เหี้ย
ตีตลอเหรอ